ต้องบอกว่าเนาะคู่นี้ยังไม่เคยเจอนะ
ครับผม
ต้องบอกว่าเป็นแชมป์ทั้งคู่สวัสดีครับ
สวัสดีครับทั้งสองคนเลยครับแหมโอ้โห
ดีครับ ดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปที่เจนรงค์ก่อนหรือว่าปฏักเทพ
ดีครับ
เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้เห็นเหยียดประช่างหลายรอบเลย
ก็วิ่งพะวงว่ากลัวจะขาดกลัวเกินมาเยอะเกินปอนด์ครึ่งมาเช้าแล้วก็วิ่งสองรอบคือจุดหนึ่งจุดหนึ่งนิดนึงนิดนึง
อืม อืม แต่ช่างหลายรอบนี่ไม่ไม่ใช่ว่าทำแย่ทำเหนื่อยทำเพลีย
ไม่ไม่ไม่ ไม่หรอก
คือว่าเรากลัวว่าวิ่งมากเกินไปเดี๋ยวน้ำหนักขาด
ใช่กลัวขาดกลัวขาด
แต่ว่ามาช่างก็ยังไม่ถึง
ครับ
อืม
สบายสบาย
ร้อยสามสิบเก้าปอนด์ใช่ไหมครับที่สู้กันวันนี้
ครับผม
เป็นไงบ้างครับ เราทำเยอะไหมร้อยสามเก้า
ก็ไม่เยอะคุมมาเรื่อยๆ
ผมมาเรื่อยๆ
ครับผม
ในอดีตที่ผ่านมาขึ้นรายการแล้วกับเพชรมหาชนแคล้วคลาดกันตลอดเลย
ครับผม
วันนี้มีโอกาสบวกกันที่พะเยา
ครับผม
เป็นไงบ้างครับ การเตรียมตัวฟิตซ้อม
ก็ซ้อมมาเต็มที่ครับ ตั้งตั้งแต่ไฟต์ที่แล้วที่จะเจอกันที่สงขลาแล้วก็
อืม
วันพักของผมขาดไปวันหนึ่งแล้วก็ก็เปลี่ยนเป็นพี่ก็ชกกับเสกสรรครับ
อืม ทำให้ อืม วันนี้พร้อมเต็มที่ทุกอย่าง
ครับผม
หลัก ๆ เลยครับที่เตรียมไปสู้กับเพชรมหาชน
ก็น่าจะเป็นวงในอะครับ
อืม
สไตล์เดียวกัน
อ๋อสไตล์เดียวกัน แต่ว่าดูรูปร่างเนื้อตัวกล้ามเราใหญ่กว่าเขาเลยนะตรงนี้ครับ
ครับผม ไม่รู้จะกล้ามหลอกหรือเปล่า
แล้วก็อาวุธของเพชรมหาชนที่สร้างความกังวลกดดันให้กับเรา
ก็พี่เขามีหมัดมีศอก
อืม
แล้วก็หลักๆก็มีในเหมือนกัน ก็สไตล์คล้ายๆกันครับ
อืม คือสไตล์การชกนี่คล้าย ๆ กัน
ครับผม
คิดว่าความแข็งแกร่งแข็งแรงพี่เขากับเราเนี่ยใครแข็งแรงกว่าครับ
ผมว่าพูดถึงตอนนี้ผมก็ได้ชกอยู่บ่อย สภาพร่างกายก็ดีขึ้น
อืม เห็นช่วงหลังฟอร์มสดขึ้นมาเลย
ครับผม
ก็น่าจะเป็น
แต่พี่เขาก็ล่าสุดก็ก็เห็นกันอยู่ว่าห้ายกยืนสุดกันเสกสรร
ก็ได้ ก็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 ได้ดูเกมการชกอยู่กับเสกสรรใช่ไหมครับห้ายกนี่แลกกันตั้งแต่ยกแรกนะ
ครับผม ใช่
สภาพร่างกายพี่เขาโอเคนะ
ก็ยังดีครับยังเงียบ
ตัวนี้เรากลัวไหมครับ เบียดเบียดไปแล้ว
ก็ไม่ได้กลัวอะไรครับ เรานักมวยมีหน้าที่ชกก็ชกตามเกมชกเต็มที่ทำหน้าที่ทุกอย่าง
อืม อืมวันนี้ก็ทำทำให้ดีที่สุด
ใช่ใช่ครับ
ยืนยันว่าเกมจะออกมาแบบไหนฝากแฟนๆหน่อย
ก็น่าจะ
หลายคนนี่รอดูคู่นี้
ชกตามเกมครับ ก็น่าจะสนุกอะครับคือ
อืม น่าจะสนุกดูเดือด
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวไปดีที่เพชรมหาชนนะครับพี่
ครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้เห็นนั่งรอหาแล้วหาอีก
หิวครับหิวไหมเนี่ย
หิวอืมเป็นไงบ้างครับ เจอกับปฏักเทพ เห็นกล้ามเนื้อตัวเขาแล้วเนี่ยโอ้โหกล้ามใหญ่เหลือเกินครับมีความหวั่นหวั่นอะไรบ้างไหมครับ
ก็ หน้าหวัน หน้าหวันอยู่น้องเกณฑ์ก็ แน่นปักเลยครับกำลังสดด้วยครับ
อืม
ช่วงนี้ครับ
อืม ตรงนี้ไหมพี่ที่เจนรงค์หรือว่าปฏักเทพฟอร์มสดเนี่ยพี่เทคหนักใจอะไรบ้างไหมครับ
ก็ไม่น่าเกครับก็ไม่น่าเกก็ทำตามหน้าที่เราครับ
อืม แล้วส สภาพร่างกายพี่เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ชกกับเสกสรรแล้วไฟต์หนึ่งได้หายใจแล้ว
ก็ได้เคลื่อนไหวระบบร่างกายก็ได้กลับไปซ้อมก็รู้สึกว่าเบาตัวขึ้นเยอะครับ
อืม หลังจากที่ซ้อมนี่ดูว่าเร่งขึ้นไหม
เร่งขึ้นครับเร่งขึ้นกว่าเดิม
หลักๆเลยที่จะอาวุธมาสู้กับทางด้านปฏักเทพอะพี่
ก็สไตล์เดิมครับ หมัดศอกเข่าวงในครับ ปั้มวงในส่วนมากครับมองดูครับ
อืม หลายคนถามมาว่าใครจะถอยให้ใครพี่ ทั้งสองคน
อ่า รอดูครับบนเวทีครับ
อืม
รอดู
แต่ว่าไม่น่ามีใครถอยใครนะครับ
ครับคงจะแลกกันน่าดูครับ
ยืนยันว่าพะเยาต้องลุกเป็นไฟนะครับกับเกมการชกของทั้งคู่ครับ
ใช่ครับ
น้ำหนักไม่มีปัญหาครับ
ไม่มีปัญหา
ร้อยสามเก้าสบายสบายๆ
สบายสบายครับ
กี้นั่งหาแล้วหาอีกรอหิว
หิวครับหิวครับ
สั้นๆเลยครับพี่เทคฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามครับ
ครับก็ขอคืนนี้ครับขอให้ฝากเชียร์เราด้วยครับ ทั้งเพชรมหาชนและปฏักเทพครับ จะทำหน้าที่บนสังเวียนให้ดีที่สุดครับ ดูเดือดแน่นอนครับ
ดูเดือดแน่นอนครับไปที่ตักเทพบ้างครับ
ครับก็ตั้งใจครับซ้อมมาดีแล้วก็เต็มที่ครับผม
ยืนยันว่าไฟต์นี้กล้ามใหญ่ๆแบบนี้ไม่ใช่กล้ามหลอกแน่นอน
ไม่ยืนยันดีกว่าครับค่อยดูค่อยดู
ไม่ยืนยันแต่ที่ยืนยันนะคือว่าเกมการชกนี่ต้องดูเดือดลุกเป็นไฟแน่นอน
คือครับผม แล้ว
ยืนยันกับแฟนๆ
ครับผม
แพ้ชนะไม่รู้
ครับผม
สู้ถึงยกสุดท้ายแน่นอน ครับ ก็ขอขอบคุณทั้งสองคนขอให้ทั้งคนโชคดีครับผมพักผ่อนครับผมครับผมครับ
เดี๋ยวขออีกรูปครับมองหน้ากันหน่อยอ่า